สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งกับดูเสร็จแล้วมาคุยกับ Gozyuger ในตอนที่ 15 นะครับ งานวิวาห์แห่งความหายนะนะครับ ต้องบอกว่าเป็นตอนที่งานวิวาห์ก็จริงแต่ว่าเขาไม่ค่อยมีคนที่จะชื่นมื่นหรือว่ายินดีด้วยสักเท่าไหร่นะครับ อารมณ์แบบเป็นมัดมือชกหวังแต่งมากกว่า อ่า โดยที่ในตอนนี้เนี่ย ก็จะบ่งบอกเนาะว่ามันอยู่ในช่วงของเดือนมิถุนายนนะ จากคำพูดของพี่ไฟนะครับ เขาบอกว่ามิถุนาเนี่ยที่เขาไม่ชอบเพราะว่ามันเป็นเดือนแห่งความชื้นเนาะ ความชื้นเป็นศัตรูกับเปลวไฟอะไรทำนองนี้ อ่า โดยที่ตอนนี้เนี่ย อ่า ทางเทเกอร์จูนเนี่ย เธอก็ได้ทำการสั่งให้เหล่าขุนพลของเธอเนี่ยไปหาของสามสิ่งมาเพื่อเตรียมงานวิวาห์นะครับ เตรียมพิธี แต่ว่ามันจะมีเมสเสจหนึ่งที่มันทิ้งไว้ ซึ่งผมก็แอบสงสัยอยู่เหมือนกัน นั่นก็คือเทเกอร์จูนเนี่ยเขาได้พูดถึง เอ่อ นักขับแห่งพรหมลิขิต อ่าซึ่งตัวไอ้กาลิโดเนี่ยมันก็ขอว่า
อืม
เออ ขอให้ตัวเองเนี่ยมาขับก่อนได้ไหม เออ ผมแบบเป็นคนคนนั้นก่อนได้ไหม อะไรอย่างงี้ ซึ่งก็หมายความว่ากาลิโดเนี่ยมันคงจะมาขับแค่ชั่วคราว และคนคนนั้นน่ะนักขับแห่งพรหมลิขิตเนี่ยยังไม่ปรากฏตัว อันนี้ไอ้หนูมีความคิดเห็นว่าไงบ้างครับ
เออเหมือนเหมือนในเรื่องมันพูดว่าไอ้นักขับแห่งพรหมลิขิตเนี่ยมันจะแบบคือไอ้พวกโนวันเหมือนมันจะแย่งชิงไอ้ตำแหน่งนี้กันปะเห็นมันก็พูดพูดคร่าวๆอยู่
ใช่ใช่ใช่ คือเขาบอกว่า
ก็เลย
โนโนวันที่มันอยากจะเป็น
อืม
number one เนี่ย เพราะว่ามันจะแบบมันแสดงตัวเองให้มันคู่ควรอะว่า เออแบบเหมาะที่จะขับเทเกอร์จูนเนาะ
อืม
ซึ่งเหมือนเธอก็บอกว่าว่าโนวันจริงๆมันก็เป็นลูกของเธอด้วยเหมือนกันน่ะ
อืม ใช่ใช่ใช่เออก็เลยทำให้ผมคิดว่าหรือว่าอนาคตมันอาจจะมีโนวันตัวใหม่ที่แบบอาจจะเป็นตัวเก่งๆไหมแบบเป็น mini boss อะไรแบบเนี้ยมาขับอีกที
เออ เป็นไป เออ เป็นไปได้นะ
อืม
เป็นไปได้ อ่า แล้วก็ตอนนี้ก็มีการเปิดเผยเบื้องหลังของเทเกอร์จูนประมาณหนึ่ง แปลว่า background story เนาะ ก็คือเทเกอร์จูนเนี่ยเป็นหุ่นยนต์ที่ถูกมนุษย์สร้างขึ้นมาเพื่อเลียนแบบตัวเทเกอร์ซอส แต่ว่าเธอเนี่ยได้ฝังปัญญาประดิษฐ์แล้วก็พลังแห่งการรังสรรค์โลกเข้าไปด้วย อ่า อะไรประมาณนี้ ซึ่งแปลว่าตัวเธอเนี่ยเกิดขึ้นมาหลังเทเกอร์ซอสเนาะ คือเทเกอร์ซอสเนี่ยมันมีมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว แต่ message ที่ว่ามนุษย์ที่สร้างเธอขึ้นมาเนี่ย พวกเขาเป็นใคร เออ อันนี้นี่น่าสนใจนะว่า
อืม
เออ พวกเขาเป็นใครกันนะ
อืมอืม
ถึงสามารถสร้างหุ่นยนต์ระดับตัวเธอขึ้นมาได้ อืม
อืมแล้วก็เธอมีความสามารถนี้ด้วยนะเหมือนก๊อปอาวุธมาได้อะเพราะว่าเห็นเธอก๊อปไอ้นั่นอะวูฟคาลิเบอร์มาเออ
ใช่ โดยเธอให้เหตุผลประมาณว่า <tsk> มันเป็นคติอะ เขาจะพูดประมาณว่า ของเลียนแบบอะ มันไม่จำเป็นจะต้อง ด้อยค่ากว่าของที่มันของแท้เว้ยนึกออกว่าเพราะตัวเธอก็เป็นของเลียนแบบของเทคซอสเหมือนกันเนาะแต่ไม่ได้หมายความว่าตัวเธอเนี่ยจะอ่อนแอกว่าเทคซอสที่สร้างขึ้นมาก่อนอะไรประมาณนี้นะซึ่งทำให้ผมนึกถึงคำพูดของตัวละครตัวหนึ่งจากเรื่องรีบอร์นได้นั่นคือไอเนี่ย
อืม
อ่าไอตัวซันซัสอะที่มันเคยพูดว่าอะไรนะต่อให้เป็นพันทางหรือลูกผสมอะก็ไม่ได้หมายความว่าจะอ่อนแออะไรประมาณเนี้ยเออก็จะเป็นอะไรที่คล้ายๆกันนะนะ
อืม อืม
อ่า อาจจะก่อนจะเข้าถึงเนื้อเรื่องอื่นๆเนาะผมขอพูดถึงฉากบู๊ของตอนนี้หน่อยละกันไอ้ดูเป็นไงบ้างครับฉากบู๊ของตอนนี้
ฉากบู๊ก็ผมชอบนะโดยเฉพาะไอ้ฉากที่ไอ้ตัวโฮเอรุโกจูบูฟสู้กับตัวพี่มันอะที่มันใช้ดาบบูฟคาลิเบอร์อะไรแบบเนี้ยเออมันก็ดูดีนะ
ใช่โห ใช่แบบตีลังกาเปิดมิติเข้าออกเป็นโอ้โหแบบเป็นอะไรที่แบบเขาเรียกอะไรมีชั้นเชิงในการต่อสู้อ่ะเออเป็นอะไรที่แบบอันนี้มากส่วนฉากสู้ของโฮเอรุกับตัวกาลิโดในตอนที่ขับหุ่นเนาะเทกาซอสและเทกาจูนเนี่ยก็
เออ ใช่
เป็นอะไรที่
ก็โอเคนะ อืม
ก็โอเคใช่แต่ว่าผมแอบติอยู่นิดนึงก็คือตัวเทกาจูนอ่ะในช่วงที่สู้อ่ะมันจะมีช่วงแรกที่เธอปรากฏตัวเนาะมันมาเป็น ซี จี ล้วนๆเลยอ่ะแต่ว่าตัวเทกาซอสอ่ะมันมันจะเป็นหุ่นแบบชุดใส่อยู่อะเนาะอืม
ใช่ใช่ใช่ อืมอืมอืม
ขนาดตอนสู้กันแรกๆมันก็ยังเป็น ซี จี กับตัวเทคซอสที่เป็นชุดอยู่ผมก็เลยรู้สึกแอบตังหงิดนิดนึงคืออย่างน้อยถ้ามันเป็น ซี จี คนนึงอ่ะมันควรจะเป็น ซี จี ทั้งคู่ป่ะเออเลยมันเนี่ยผมว่ามันน่าจะไอ้นี่กว่า
อืมอืมใช่ เออ เออแล้วทำไมเขาไม่ทำชุดมาด้วยเนาะเอออันนี้ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้อันนี้อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าเฮ้ยไอไอฉากมือผมเหวอเหมือนกันนะแปลงร่างเป็นมือแล้วยิงกันนะ
อ่า เออใช่ใช่ใช่เออ
คือ คือเอาจริงๆมันเห็นได้ชัดเลยนะว่าฝั่งเทคซอสมันเสียเปรียบอ่ะมันมันไม่ใช่มันไม่ใช่ปืนอ่ะ
ใช่ใช่ใช่เออแต่พอพูดถึง ซี จี ไทกาจูนผมก็แอบเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ผมผมชอบหมายถึงถ้าเอาแค่แบบเรื่อง ซี จี มันอย่างเดียวอ่ะผมก็รู้สึกว่าสำหรับเออมาตรฐานซีรีส์ญี่ปุ่นอ่ะพวกโทคุผมว่าก็ก็ถือว่าเนียนนะ
อืมอืม
เออ
ใช่ใช่ใช่แต่นี่แค่อ่าแอบแค่แอบ
เออก็ถือ มันไม่เข้ากันเฉยๆ
ขัดใจนิดนึงตรงที่ว่าเออมันไม่เข้ากันระหว่างไอ้สองตัวเนี้ยคือคือมันควรจะเป็นชุดกับชุดทั้งคู่หรือว่า
เออ
ซี จี ทั้งคู่ก็ ซี จี ทั้งคู่อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าพอมันใช้แบบคนนึงเป็น ซี จี คนนึงเป็นชุดมันก็จะแบบแปลกๆตานิดนึง
มัน
อ่า
มันแต่ว่าเออตอนสู้อะมันแรกๆอะมันเป็น ซี จี กับชุดแต่ว่าตอนเต้นรำกันมันเป็น ซี จี ทั้งคู่เอออันนี้ก็งง
ใช่ใช่ผมก็เลยแบบเอ๊ะทำไมเขาไม่ทำตั้งแต่แรกนะเออเดี๋ยว
ๆเออไม่ไม่รู้น่าจะความอะไรบางอย่างด้วยมั้งเออที่เรา
เดี๋ยวฉากเต้นรำมันจะไว้ท้ายๆแล้วกันนะอ่ะเรามาพูดถึง
อืมอืม
ฝั่งไอ้นี่เราบ้างฝั่งตัวเอกของเราในณตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเขาก็เปลี่ยนงานอีกแล้ว
เออครับ
โฮเอรุเขาก็ไปเปลี่ยนงานอีกแล้วเขาเขาไปเป็นอ่าผู้เก็บบัตรนะครับบ้านผีสิงอะไรอย่างนี้ใช่ใช่
เออ บ้านพีซี เออ
บวกกับ พี่พี่ตัวแคนเดลเลอร์ของเราเนี่ยเขาก็มาพอดีเนาะเนื่องจากเทคจูนเนี่ยสั่งมาแล้วว่าให้ไปขอให้ไปหาของสามอย่างมาประกอบพิธีเนาะซึ่งของชิ้นแรกเนี่ยมันก็อยู่ใน บ้านผีสิงนี่แหละซึ่งผมก็ไม่รู้นะว่าอยู่ตรงนั้นได้ไงแต่ว่าแต่ตอนนี้ทำให้เรารู้ว่าตัวโฮเอรุกับไอ้แคนเดลเลอร์เนี่ยเขากลัวผีเหมือนกันนะครับซึ่งโอ้โห
อืม อืม
เจ๊ม้ายูนิคอร์นของเรานี่ก็คือแบบได้ทีเลย ได้ทีแกล้งเลย
ใช่ใช่
ถือว่า ถือว่าชั่วร้ายเหมือนกัน ผมชอบมากเลยตอนที่แก ที่เธอแกล้งอะ คือผมรู้ว่าเธอจะแกล้งอะ แต่ผมไม่คิดว่าเธอจะหอนอะ หอนด้วยหมาป่าขึ้นมา
เออ ใช่ใช่ใช่
เออเหวอเหมือนกัน เหวอเหมือนกัน
อืมแล้วก็
และของชิ้นแรกเนี่ยที่
อืม
ปรากฏเนาะ อ้าว ไม่ใช่ของชิ้นแรกหรอก อะ ของ ของตอนเนี้ย ของป้ายผีสิงเนาะ มันก็คือ
อืม
เอ่อ เชิงเทียน
เอ่อ
เชิงเทียนแห่งการอวยพร
เชิงเทียน เชิงเทียนเชิงเทียน
อา ผมก็ไม่รู้ว่ามัน มันมาอยู่ในบ้านผีสิงได้ยังไงอะนะ เออ แต่มันก็มี <chuckles>
เออมันน่าจะเขาน่าจะเอาไว้นี่แหละทำเหมือนของประดับอะไอ้พวกบ้านผีสิงอะแหละแต่ไม่ได้ใช้มั้งก็เลยเอามาเก็บงั้นอะเออ
อืม อ่า แล้วก็ของชิ้นที่ สอง นะครับ ซึ่งมันก็อยู่ที่ตัวร้านนั่นแหละ ร้านของตัว Ryuki เนาะ ซึ่งปู่ก็อยู่ด้วยนะครับ ก็กำลังพูดถึงสินค้าใหม่ที่เพิ่งได้มา เขาเรียกว่าเป็น <tsk> เหมือนสตรอเบอร์รี่มายา เป็นอัญมณีแห่งความรักเลย
ใช่ใช่
แบบว่าทำให้ คือหวังไว้เลยว่ายอดขายร้านเราเนี่ยต้องแบบพุ่งแน่ ๆ ด้วยสตรอเบอร์รี่กล่องนี้
ใช่
ซึ่ง
เออเออใช่ใช่
ปิตัวเค้กเนี่ย เออ ตัวเค้กมันก็ตามมาเนาะด้วยเข็มทิศแล้วก็มาเจอ
ใช่
เฮ้ย แต่ผม
ใช่
ไอ้นี่ว่ะ ผมชอบอย่างหนึ่งของตอนนี้ว่ะ ตอนเนี้ยแม้ Tiger June แกจะใช้กำลังก็จริงนะ แต่ว่าไอ้ลูกน้องเธอแต่ละคนน่ะ มันใช้ไม้อ่อนนะ ถ้าสังเกตดี
อืม
ๆ อะ
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช้ไม้แข็ง
ใช่ใช่ใช่เออแต่แต่แต่
อา อย่างพี่เข
แต่
อา
แต่ผมชอบอย่างหนึ่งว่ะคือไอ้สตรอเบอรี่เนี่ยจำได้ว่าไอ้ตัวไทแรโนมันพูดว่าร้านเราอยู่ในอะไรนะหกเดือนที่แบบเหมือนต้องไอเนี่ยร้านอ่ะเขาเรียกอะไรวะเออสถานการณ์เงินอะไรสักอย่างอ่ะมันไม่ได้มัน
เออต้องแบบ
มันไม่
ประคองยอดขายไว้
เออเออมันมันจะพูดคำนองเนี่ยแต่ไม่ได้เป๊ะๆอ่ะเออ อะไรประมาณนั้น
อา โดยที่ตัวเค้กเนี่ยเขาก็แบบ เอาจริงมันฉลาดนะ ตอนนี้ฉลาดมากเลยที่แบบไม่ ไม่อยากสู้ด้วยนะครับ ก็เลยแบบต้องใช้ไม้อ่อนในการแบบ โอ้ ต้อง ต้องชมมันสักนิดหนึ่ง เรียกว่าอะไรนะ ต้องพูดชมร้านก่อน นี่ ใช้ไม้อ่อนแทนไม้แข็ง พูดชมร้านแสดงถึงมารยาท แล้วก็ โอ้ ท่าน Tiger Sword นี่ตั้งตรงนี้นี่มันช่างสง่างามเสียเหลือเกิน อะไร อะไรประมาณนี้นะ ทำให้แบบ โอ้โฮ คือ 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 คือปู่อะ ปู่ก็แบบเตือนแล้วนะแบบ เฮ้ย มันกำลังไอ้นี่เรานะ แต่แบบ โอ้ สุดท้ายก็ไม่สู้แล้ว เพราะงั้นเรามาพูดกันแบบในเชิงมิตรดีกว่า แล้วก็แบบ โอ้ นี่มันสตรอเบอร์รี่มายางั้นเหรอ ผมขอได้ไหม อะไรประมาณนี้ ซึ่งทีแรกมันขออะไรนะ ขอแค่ชิ้นเดียวก็ยังดีใช่ไหมเออ
อืมใช่ใช่ใช่
ซึ่งโอ้โฮพอ
สุดท้าย เออ
คือ คือทีแรกไอ้ตัว Ryuki ก็ไม่ให้นะ แต่พอไม่ให้ปุ๊บงอแงเลย
อืม
สองผัวเมีย
แบบเออใช่ใช่
ลงไปนอนงอแงกับพื้น <chuckles>
ใช่ใช่ใช่มันมาพูดกันสองคนอ่ะผัวเมียแบบเหมือนเล่นละครอ่ะเออ
เออ แบบงอแงแบบสุดท้ายก็แบบ ไม่ ไม่ไหวต้องตัดสินใจให้แล้ว รู้สึกซึ้ง ซาบซึ้งขึ้นมา อะ ให้ไป เขาเรียกว่าก็หยิบให้ไปอันหนึ่งเนาะ แต่ว่าพอหยิบอันหนึ่งเสร็จปุ๊บ ไอ้สองผัวเมียนี่มัน
มันเอาหมดอ่ะ
ฮุบทั้งกล่องเลย เอาทั้งกล่องเลย
เออเอาที่เหลือเอาที่เหลือ
เออ
เออ
แล้วก็เอาไปได้เนาะ อา แล้วทีนี้ก็มาถึงคู่ที่ สาม นะครับ นั่นคือ Bouquet เนาะ ซึ่งเธอก็มาตามหา
ใช่ใช่
ช่อดอกไม้ อ่าซึ่ง
อืม
ณ ที่นั้นเนี่ยก็มีตัวของพี่เลโอนะ หรือว่าไลออนของเราเนี่ย เขาก็ไป อ่า เรียกว่าแจกลายเซ็น อ่า ไปแฟนมีตติงกับคนที่ดูแลสวนดอกไม้ตรงนั้นอยู่
อืม
ก็บังเอิญเจอกันเนาะ ก็แบบ โอ้ เป็นฉากที่แบบเหมือนได้เจอ idol กรี๊ดกร๊าด
ใช่
อ่า กรี๊ดกร๊าด อุ๊ย กลิ่นตัวหอมจังเลย อะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าสานฝันเธอไปในตัวเนาะ แต่ว่าเธอยังมี เขาเรียกอะไรอะ การมอบคำเตือนให้เนาะว่า เอ่อ ตอนเนี้ยโลกของคุณเนี่ยกำลังจะตกที่นั่งลำบากนะ ถ้าเกิดว่าราชินีของฉันเนี่ย เอ่อ ทำพิธีสำเร็จเนี่ย แบบโลกใบนี้จะเกิดการอวสาน อะไรประมาณนี้นะ เธอก็ยังแบบมีการเตือนนะ ซึ่งหลาย ๆ ตอนที่ผ่านมาเนี่ย น่าจะเห็นแล้วว่าจริง ๆ บูเก้เนี่ย เธอก็แบบค่อนข้างจะใจอ่อนนะ
อืม
เออ แบบว่าไม่ค่อยเห็นด้วยกับหลาย ๆ วิธีของราชินีที่แบบค่อนข้างจะเหี้ยมโหดเกินไป
อืม
อะไรประมาณนี้
อืมเหมือนเธอ
ก็ ก็คงจะย้ายฝั่งแหละ เพราะว่าเราก็น่าจะรู้นะว่าเธอเนี่ยน่าจะเป็นน้องสาวของตัวยูนิคอร์นเนาะ อืม
อืมเหมือนเหมือนเธอจะพูดลงมาว่าว่าเดี๋ยวแบบเดี๋ยวสักพักเนี่ยโลกมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะนะเออคือคือคือไม่ได้แบบพูดเชิงว่ามันจะเลวร้ายแต่จะพูดลงว่ามันจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นอะไรทำนองทำนองนั้นอะ
ใช่ ๆ คือแบบอย่าง อย่างน้อย อย่างน้อยก็มีการเตือนอะนะอา
อืมใช่ เออแต่แต่ผมชอบฉากนี้ว่ะที่มันเล่นเล่นเกี่ยวกับชื่อบัวเก้อะ คือไอตัวเลออนเหมือนมันชมเลยนะว่าบัวเก้สวยมากอะไรเงี้ยเออ
อืม
ซึ่งไอบัวเก้มันก็คือไอ้นั่นอ่ะไอไอตรงช่อดอกไม้อ่ะเออ
ใช่แล้ว
เขาก็เข้าใจเอามาใช้อยู่นะ
แล้วสุดท้ายก็ของสำหรับพิธีเนี่ยก็สำเร็จเรียบร้อยนะครับ ซึ่งก็รู้ว่า ส สตรอเบอร์รี่เนี่ยเอาไปทำอะไร เอาไปประดับเค้กนั่นเอง
เออ
อา เรียกว่าเป็นขององค์ประกอบสำหรับ อ่า พิธีแต่งงานเนาะ ซึ่ง Garudo นี่ก็แบบ โอ๊ย ผมขอขับท่านนะครับ อะไรประมาณนี้ ซึ่งในช่วงสู้กันเนี่ย มันมีฉากหนึ่งที่ผมเหวออยู่เหมือนกัน นั่นก็คือไอ้ฉากเต้นรำเนี่ย แล้วไอ้พี่มันเนี่ย ไอ้ ไอ้ Garudo เนี่ยมันพูดว่าอะไรนะ "มาแต่งงานกันเถอะน้องชาย" อะไรแบบเนี้ย หือ เมื่อกี้พูดว่าไงนะ
อืม เออนั่นแหละ
บอกเลยว่าแอบขนลุกใช้ได้ ตอนนี้ผมขนลุกใช้ได้เลย
ใช่
เอาจริง ๆ ตอนที่พูดนี้ออกมา
ใช่ใช่ใช่ แล้วตอนพิธีเนี่ยจำได้ว่า
แล้วก็ อ่า สุดท้ายก็ต้องบอกว่า Tengaju นี่มัน
คนใน เออ
มัน เออ พิธีนะมันเก่ง
ใช่ใช่ใช่เออแต่ ผมสงสัยอย่างหนึ่งคือคนในเมืองอ่ะคือก่อนที่พิธีพิธีจะเริ่มจะคนในเมืองมันจะเหมือนตบมือให้ใช่ปะแบบเหมือนเป็น เอ็น พี ซีอ่ะ
ใช่ๆ ๆ
แล้วว่าแล้วจำได้ว่ามันเหมือนจะโดนดูดอะไรเป็นแดงๆขึ้นไปอ่ะเออเหมือนเป็นสะพานให้เทกาจูนอ่ะมันดูดอะไรไปอันนี้ก็ก็นั่น
อืม ออารมณ์เหมือน เป็นเครื่องสังเวยเปล่า เออ อะไรประมาณเนี้ย
เพราะว่าเหมือนตัวคนมันก็ไม่ตุยนะเหมือนโดนดูดอะไรไปเฉยๆอ่ะเออก็ไม่ได้บอกด้วยก็เลยก็เลยคิดว่าเอ๊ะ
อืมๆใช่ๆ
อืมอาจจะเฉลยหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้ไง
ใช่ แล้วก็ต้องบอกว่าเหล่าลูกน้องเนี่ยก็เป็น เขาเรียกว่ามีความหมายนะ ที่เป็นระฆังเนี่ย มันคือระฆังวิวาห์นั่นเอง
เออ
เออโอ้โฮ
ใช
บอกเลยว่าลอยต่องแต่งกันอยู่กลางอากาศ
่
แล้วแบบโงงเงง กังก่างเกงง่างกันน่ะ
เออใช่ใช่
อืมแล้ว แล้วระฆังวิวาห์ ระฆังวิวาห์ มีการสวมแหวนด้วยนะ มีการสวมแหวนให้ Pegasus ด้วย อะไรอย่างงี้
เออผม
แล้วก็มีการ จูบเทกซอสนะครับ ปกติเจ้าบ่าวจูบเจ้าสาวใช่ไหม อันนี้เจ้าสาวชิงจูบเจ้าบ่าว
เออเออผมชอบอย่างไอเสียงเอฟเฟกต์ตอนจูบอ่ะมันแอบนึกถึงเสียงลูนี่ตูนเหมือนกันนะไอพวกบัคบันนี่ทอมเจอรี่เวลาจูบเสียงมันจะแบบนี้แหละ
เออ มันแบบ มันจะแบบจ๊วบ
แบบจูบ
อะไรเงี้ย เออ
เอออันนี้ก็แปลกแปลกตาดิ
อืม
เออ
ผมชอบตรงที่นั่นน่ะ ไอ้นะ พอแบบมันเริ่มพิธี ที่เทคาจูนบอกว่าเริ่มพิธีแต่งงานกันน่ะ แล้วโฮเอรุมันถามว่า "เฮ้ย เทคาซอส นี่แฟนเก่านาย เหรอ?" อะไรประมาณเนี้ย ผม อืม ไม่ใช่อย่างงั้น
เออ เออ
แล้วพอสุดท้ายก็
เออแต่
อ อารมณ์เหมือนกับ
อืม
เขาเรียกอะไรนะ ดูดพลังงานของ Tegasword ไปเนาะ เพื่อที่จะ
อืม
อ่า บอกเลยว่า โอ้โฮ ท้องเร็วกว่าปลากัดเสียอีก ปลากัดนี่แค่จ้องตา แต่อันนี้คือแบบแค่จูบเนาะ ก็แบบมาแล้ว ให้กำเนิด
อืม
เขาเรียกว่าองค์ชายแห่ง
ความวินาศ
การทำลายล้าง องค์ชายแห่งความวินาศนะครับ
เอออะไร
อ่าซึ่งตัวละครนี้จะมีบทในตอนต่อ
เออ
ๆ ไปนะ
อืม เออผมผมชอบตรงที่เขาแบบเอางานแต่งงานมาแบบให้มันดูแบบเป็นงานแบบเรื่องจุดจบของโลกดีอะอะไรแบบเนี้ยเออ
โอ้ ใช่ ๆ ตรงตามชื่องานเลยว่า งานวิวาห์แห่งหายนะนะครับ คือให้กำเนิดองค์ชายแห่งความวินาศ ซึ่งก็จริงก็คือไอ้นี่แหละ มันคือ อ่า
กูเดเบิร์น
ตัวหุ่นเนาะ ของ เอ่อ
กูดกูดเบิร์นอะ
กูเดเบิร์น ตัวหุ่นของนักรบคนที่
เออ
หก อ่า
อืมใช่ใช่
ซึ่งในตัวอย่างตอนต่อไปเนี่ย ก็มีการโชว์ให้เห็นแล้วว่า ตัวละครใหม่มานั่นคือตัว เขามีชื่อว่า คุมาเดะ มาชิโนะ เนาะ ก็คือเป็นนักรบคนที่
อืม
หก แหละ แต่ว่า
อืม
background story เนี่ย เหมือน Tegasword จะพูดประมาณว่า เฮ้ย นายยังมีชีวิตอยู่อย่างงั้นเหรอ อะไรประมาณนี้ ซึ่ง background ของเขาที่เราเคยทำไปเนาะ
อืม
เขาก็คือนักรบคนก่อนนั่นแหละ
อืม
เออ เป็นแบบเหมือนผู้ชนะในศึกชิงแหวนยุคก่อนเนาะ แต่ตอนนี้เขาเปลี่ยนแล้ว เขาเรียกว่าเป็นอดีตโกจูบู แต่ตอนนี้เขากลายเป็นโกจูโพล่านะครับ เออผู้กอบกู้
อืม
Number One นั่นแน
อืม่ เออเออแต่แต่ก่อนพูดถึงตัวอย่างตอนต่อไป มันจะมีนี่ด้วยแหวนมันจะหายกันอะไอไอพวกโกจูเจอร์
อ๋อใช่ ๆ มัน มันโดนชิงแหวนไปเนาะ เหมือนไอ้ Garido มันเอาแหวน
อืม
อ่า ของโกจูบูไป เอ๊ะ หรือที่เรา คิดกันเล่น ๆ อย่างที่ตอนที่เราเห็นในโปสเตอร์ตัว ตัวใหม่ของไอ้ตัวโกจูโพล่าที่มันมาแทนโกจูบูอะ หรือว่ามันจะมาแทนในแบบจุด ๆ นี้วะ
แต่ว่าตัวตัว
คือ คือแบบช่วงนั้นอาจจะแปลงร่างไม่ได้เปล่ามันเลยต้องมาแบบไอ้นี่แทน
ตัวตัวอื่น แต่ตัวอื่นก็แหวนหายกันหมดเลยนะอืม
อืม ก็เป็นไปได้ พี่โกจูโพล่าเนี่ยเขาน่าจะมาเสียบแทนน่ะแหละ
อืมแล้วแล้วก็ฉากก็จะตัดที่โลกค่อยๆระเบิดแล้วมันก็จะขึ้นตัวอักษรว่าโลกถึงจุดจบแล้วเออตรงนี้ผมชอบนะ
อา
มันเหมือนการปิดไอ้นี่เนี่ยปิด part อะเออ
ใช่แล้ว
อืม
แล้ว พาร์ต ต่อไปก็นั่นแหละครับ เปิดตัวนะครับ คุณคุมาเดะ มาชิโนะเนาะ นักรบคนใหม่โกจูโพล่า ผู้กอบกู้
อืม
Number One นี่โชว์มาเลยแต่ไกลว่า ฉันคือผู้กอบกู้ Number One
อืม
ต้องบอกว่าไม่เชิงเป็นนักรบคนที่ หก เปล่า เพราะว่ามัน มันเคยเป็นมาก่อนอะ มันเคยเป็น Gozyuger รุ่นก่อนอะ อันนี้นับไหมนับเป็นคนที่
อืมอืม
หก ไหม คนใหม่ <chuckles>
ไม่รู้ในเรื่องเขานับไงอะแต่ถ้าเอาเทคนิคมันก็น่าจะต้องเป็นนักรบคนที่ศูนย์แล้ว
เออ ถ้า ถ้า ถ้าเทคนิคมันต้อง ควร ควรเป็นอย่างงั้นน่ะ มันเป็นรุ่นก่อนอะนะ
อืม
เออ แต่ว่าเขาเปลี่ยนเป็นไอ้นี่เนาะ
อืม อืม
โกจูโพล่า
เออแต่
ซึ่งอันนี้ต้อง ต้อง ต้องมาคิดกันแล้วว่า เขาจะใช้วิธีการไหนในการที่แบบ เขาเรียกอะไรนะ ไป ไปดีลเปล่า ต้องไปคุยอะไรกับกูเดเบิร์นเปล่า เพราะว่ากูเดเบิร์นเพิ่งเกิดไง
อืม
เออ มันคงจะไม่มาเป็นหุ่นของฝั่งนี้ใน
เออ
ในเร็ว ๆ นี้หรอก
อืมต้องต้องอาจจะมีอะไรสักอย่างแหละถึงยอมมาเป็นหุ่นให้
เออต้อง ก็ เออ ต้องไปดูว่าไปใช้วิธีไหนในการเกลี้ยกล่อมย้ายข้างเนาะ ซึ่งแบบ โอ้โฮ เทงกาจูน่าจะใจสลาย แบบ โอ้ลูกชายฉันย้ายข้างไปฝั่งตรงข้ามแล้ว
อืม
อะไรอย่างงี้เหรอ
อืมอันนี้ก็น่า
เออ อันนี้น่าสนใจ ๆ เรียกได้ว่าประเด็นนี้ครอบครัวร้าวฉานสุด ๆ เลย <chuckles>
อืม เออเออแต่ว่าตัวอย่างต่อไปมันก็ให้เห็นพวกนักรบคนที่ห้าคนที่เหลือเหมือนว่าไอตัวการแต่งตัวก็เปลี่ยนนะอย่างสีน้ำเงินมันแต่งตัวแบบเขาเรียกอะไรอะพวกแบบชิวๆอยู่บ้านน่ะ
ครับ
เออในในตัวอย่าง
อือๆ
ก็เลยคิดว่าเป็นการ reset โลกหรือเปล่าอันนี้
เออ เป็นไปได้นะ โลกอาจจะมีการ reset ก็ได้ ผมจำได้ว่าเหมือนจะมี เอ่อ แฟนช่องท่านหนึ่งอะ เขา เขาได้มาคอมเมนต์ใน ในส่วนของตัวนักรบคนที่ หก อะนะ ผม ผมเคยย้อนอ่านดูว่า เขาพูดประมาณว่า อันนี้เป็นข้อมูลนะครับ ขอ อันนี้ขอขอบคุณไว้ก่อนเนาะ ก็เขาพูดประมาณว่า เหมือนโลกก่อนของตัวโกจูโพล่าที่เป็นโกจูบุ๊รุ่นก่อนน่ะ เหมือน เหมือน เหมือนกับว่ามันจะถูก reset ไปก่อนครั้งหนึ่งมั้ง อะไรทำนองเนี้ยนะ ซึ่งก็เป็นไปได้ว่า โลกทุกวันเนี้ยมันอาจจะมีการ reset อ่า หลายครั้งแล้วก็เป็นไปได้ เออ อย่างครั้งนี้ก็จะเป็นอีก หนึ่ง ครั้งที่มีเกิดการ reset ขึ้นมา เอ่อทำให้กับคาแรกเตอร์บางคนอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงไปก็เป็นไปได้เหมือนกัน
อืม
นี่น่าสนใจนะ ถ้าคาแรกเตอร์เปลี่ยนอะ มันจะเปลี่ยนแบบไหนวะ จะเปลี่ยนถาวรหรือเปล่านะ
อืม อืมอาจจะอาจจะไม่ถาวรอาจจะเปลี่ยนชั่วคราวป่ะแล้วค่อยดึงสติได้ไหมอันนี้ให้เดานะ
เออ ก็เป็นไปได้ ๆ
เอ๊ะแล้วอย่างนี้พวกแหวนดูริวเซนไตนี่คือยังไงวะถือว่ารีป่ะวะนี่ไม่รู้ไง
รี อันนี้รีไหมไม่รู้ แต่ผมจำได้ว่า ณ ตอนเปิดตอนอะ ที่กาไรดูมันเอาแหวนมาให้อะ โอ้โฮ มันเอามาหลายวงนะ
เออเอออันนี้ก็ต้องรอดูรอดูว่าจะเกิดการรีหรือเปล่า
เออ เฮ้ย ผมไม่ทันสังเกตอะ ในนั้นที่มี มีพี่ พี่เด็กเส้นเราเปล่า กุอาตะโอเจอร์อะ เขาโดนเก็บไปยังวะ
น่าจะยังไม่มีแหละให้เดานะ
เออเฮ้ย
อืม
เขายังรอดถึงป่านนี้เลยเนี่ย ไม่ธรรมดาจริง
อืมเออจริงก็น่าสนใจเอออยากรู้ว่าจะเป็นไงต่อก็
หวังว่าบทเขาคงไม่หายแค่นี้นะ
<laughs> ไม่รู้เอออันนี้ก็อันนี้ก็ถือว่าจบแล้วเนาะอาร์ควันเออถ้าตีไปอ่ะ
อาใช่ ๆ พาร์ต พาร์ต วัน น่าจะจบไปแล้ว ครึ่ง ช่วงแรกอะนะ ช่วงแรกจบไปแล้วนะครับ
อืม อืม อืม
อ่า เดี๋ยวตอนที่ สิบหก เนี่ยเป็นยังไง เรามาพูดคุยกันต่อในสัปดาห์หน้าเนาะ สำหรับ อ่า คลิปนี้นะครับ สัปดาห์นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมแค่ดูไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ